สวัสดีครับ ดูเหมือนพลังงานของผมมันจะหมด เต็มจริงๆแล้วนะครับ <coughs> พลังงานหมดจริงๆแล้ว ต่อไปก็เป็นช่วงของช่วงที่สอง โอ้โห มีสามชุดเลยเหรอ โอเค จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ พี่ชาย <coughs> ผมอัพ ผมอัพมันเยอะนะ ไม่ใช่อะไร ไม่น่าอัพมันเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปไล่เล่นทีละตัวอยู่นะครับ แต่ว่าต้องมีของอัพเยอะๆก่อนนะ ของอัพของผมมันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ให้มีของอัพที่มันเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ เราค่อยมาเล่นรวดเดียว แต่ว่าตอนนี้ของอัพไม่ค่อยมี จะเล่น จะเล่นซ้ำซากไม่ได้ Blade of Chaos เป็นระดับแรง S ที่เปิดง่ายมากนะครับ เพราะ เพราะตัวมันไม่ลั่งเรียงกัน ตัวมันไม่เรียงกันเลย มันมีข้อมูลอื่นให้ดูเลยนะครับ เพราะมันจะยากตรงนี้แหละ <coughs> ข้อมูลที่จำเป็นไม่มีให้ดูเลย ให้กูเล่นยังไงวะ เอ้า ดูไหนวะเนี่ย เอ่อ นี่ไง หายากด้วยนะ เวน หายากด้วยนะ นี่ มีมาดูปืน มาดูปืน มาดูพลังของตัวเอง <laughs> โอเค เพอร์เฟกต์ แล้วหน่อยนะ โอ้โห สองคนนี้ก็ยังเจอกันอีกเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน
道具をどう使うのか見せてもらおう。
ว้าว ขยันสอนซะเหลือเกิน
真の叫びをもっと聞かせてよ。
เอ้า แล้วต้องกดรัวๆ
観客の皆様がじっと見てるよ。
<coughs> ยังไงต่อพี่
今だ、
อันติเลยไหม
クライマックス。
Blade of Chaos เอาฟูใจไฟกระพริบ
叫びをも今だ。
สักหน่อยไหมเพื่อน
クライマック
เออ กูไล่แม็ก เออ
今だ。
เอาใหม่ดิเพื่อน เอาใหม่ดิ
クライマックス。
โอ้โห เป็นตัวที่กดคอมโบยากนะครับ ไอ้ ไอ้ด่านนี้มันทดลองไม่ได้อะ มอนเตอร์ไม่ตีเรา
これで終幕。この茶番劇楽しめた？
สวย จบไปหนึ่ง อี เอ นี่ครับเบรกออฟเอออส ให้เราได้มาแบบสดๆสดๆร้อนๆ เบรกออฟเอออส คือการโจมตีมันเหมือนกับสปาร์ตันเลสมากเว้ย เหมือนกับเคโทสน่ะ เออ เหมือนกับเคโทสมากนะครับ ผมเลยเรียกกันว่าเบรกออฟเคออสแม่งเลย <laughs> การโจมตีคล้ายเคโทสน่ะ ปาโจ๊กเกอร์ช่างแม่งนะครับ ผมเราเคยดูแล้ว อย่าดูซ้ำเลยแต่มันนาน ดูซ้ำเนี่ยมันยาวไม่ใช่อะไร ไม่รู้ว่าเคยดูจาก part ที่ไหนแหละ อาจจะเป็น part ที่มันอัปเดตมาใหม่นะครับ ผมดู ผมดูปานจ็อกเกอร์หมดเลยนะครับ part ที่ไหนก็ลืมแล้ว เยอะซะเหลือเกินนะครับ เกมนี้เยอะซะเหลือเกิน โอ้โห ข้อมูลนี่ก็เยอะซะเหลือเกิน เล่นไม่ให้พักเลย <coughs> พลาดอันไหนไปก็ช่างแม่งครับ ลืมแล้ว ลืมแล้ว พลาดอันไหนก็ช่างแม่งเถอะ คือมันจัดหนักจัดเต็มมากเว้ย โหด โหดสัตว์รัสเซีย บอกเลย โหดสัตว์รัสเซีย ฮะ อะไร อืม เอาไม่ได้ก็ไม่เอาแม่งละ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ น่าจะเอาเข้าไม่ได้มั้ง โอ้ย ก็จะกดอีกอันหนึ่ง ก็ไปกดอีกอันหนึ่งเนาะ มือนี่มันก็ไม่ได้เรื่องในมือเนี่ย อืม เลอสักบาท แม้แต่ในห้องแชทก็ยังไม่มีครับ <coughs> อ๋อมีอยู่เหี้ยไม่มีพ่อง มันเป็นคนละตัวคนละช่วง ว่าไงเพื่อน สบายดีหรือเปล่า ดูหน้าแล้วไม่น่าสบายดีอะเนี่ย เพราะว่าหน้าบูดไอ้ตี้เลย ก็ยังบูดอยู่เหมือนเดิมสินะ ไม่ได้เรื่องเลยแท้ ไม่ได้เรื่องเลยแท้ ไปนอนพักเลยไป นอนพักเลย โย้ย นอนพักหลับฝันดีเพื่อน เปลี่ยนตัว
なぜルシア
มันเปลี่ยนได้หรือเปล่าวะ น่าจะเปลี่ยนได้แหละ
もっと早くあんたと出会いたい。人間はいろんな物語の中でこんな無駄な幻想を抱いてる。でも、ふさわしい場面ではそんな無駄なセリフを口にしてしまう。例えば、今、この瞬間。喋りすぎだ。
บทพูดบทซับบทพูดมันก็เยอะไป
オーラ、あ
เล่นบทซับก็เยอะเลยเนาะ มันต่างกันตรงไหนวะช่วงนี้
喋りすぎだって。わかった。これからは気をつけるよ。でも、昔私に同じことを言った人がいてさ。その彼はどうなの？
ผมว่ามันฟังไม่รู้เรื่องว่ะ เพลงก็เสียงดังๆเลย เพลงเก่ามา มัน
オーラ、アミーゴ。
คือมันเสียงดังเกินไปเว้ย มันไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง เพลงเขาใส่เอฟเฟกต์เพลงดังเกินไปไม่ใช่อะไร
もっと早く。
น่าจะลดลงมาเล็กเล็กน้อยนะครับ มันใส่แรงเกินไป
喋りすぎだって。わかった。これからは気をつけるよ。でも、うん。昔私に同じことを言った人がいてさ。その彼はどうだ？オーラ。
หัว กูจะบ้าตายมันพูดนานนาน เหี้ย เล่นกับใครวะเนี่ย กูเล่นกับไฟหรือเปล่าเนี่ย ถ้าจบเอาไว้มาด่านนี้แล้วกัน คือพลังงานผมมันเหลือน้อยมากเว้ยคุณผู้ชม จะเล่นได้แค่แป๊บเดียวเองนะครับ ได้แค่สามรอบอ่ะคิดดู พลังงานก็เยอะเยอะ ผมต้องจบราวๆสามรอบนะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน ชุดแรกก็จะเป็นชุดนี้ นี่คือชุดแรก โอเค อันนี้คือสามโอเค เปลี่ยนตัว
ダマスイ・カバジェロス。お楽しみはこれから。
ดูปืนเสร็จไหม เสร็จไหม จบไหม จบไหมหมายถึงว่าจบกูหมายถึงจบไหม ไม่รู้ว่าต้องใช้ซับแบบไหน น่าจะใช้ซับพวกนี้แหละ
あなたは九龍の盟友という立場で私に助力を求めているのですか。それとも指揮官として
เกินนานเหลือเกิน
私に命令を下しているのです。
<laughs> พูดนานเหลือเกิน โอเค ลุยกันเลย เกินนานไปก็ไม่ดีครับ พูดนานไปก็ไม่ดีนะ อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะเลย
道具をどう使うのか見せてもらおう。
มีเซเตลสปาร์ตันเลส โอ้โอ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง นึกเหมือนจะเล่นด่านพวกกระจอกงอกง่อยพวกนี้ไม่ได้นะครับ ดูเหมือนว่าเราต้องเล่นด่านนี้ต่างหากแล้ว <coughs> ด่านนี้ที่หมายมาถึงด่าน โอเค ยังไม่เปิด เอากับแอลฟาเลยไหม ให้มึงใส่กับแอลฟาเลย
ダマスイ。
ถ้ามึงจะโหดสัตว์รัสเซียขนาดนี้เฮีย <laughs>
あなたは
ไอ้ monster พวกนั้นเป็นกระสอบทรายกูบอกเลยเมื่อกี้นี้ ผมลืมไปผมอัพมันเยอะเว้ยแม่งเอ้ย อัพเยอะก็เล่นเยอะด้วยตอนนี้ แอลฟาคุงไม่ได้เจอกันนานนะ
どこへ逃げる？
<laughs>
い
เออ โอ้ยเฮีย เอลฟานี่ เออ
真の叫びをもっと聞かせ。今だ、クライマックス。
คิวไรแม็ก แอลฟา โอ้โห
いた。
โอ้ย คิว ที อี หน่อย
刃の上で舞い上がる。
คิว ที อี ใช้ไม่ได้วะ เวยเนย โอ้ อาย
ど、どこへ逃げる？
เออ
痛いな。
โอ้ย เออ
どこへ逃げるつもり？今だ、クライマックス。
คือไล่มากกึ เฮ้อ
これで終幕。この茶番劇、楽しめた？
คือไล่มากกึ ถือว่าใช้ได้อะนะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ผมต้องทำต่อไปก็คือ แป๊บนึงนะคุณผู้ชมแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง เราต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหม เปลี่ยนเป็น Mark สอง โอเคชุดดูไม่ยากเท่าไหร่เพราะเข้าใจได้อยู่อันไหนว่าอันไหนเป็นอันไหน แป๊บนึงแป๊บนึง
道具をどう使うのか見せてもらおう。
ประมาณนี้นะครับ คือพูดง่ายๆก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกมาลองมาลองเฉยๆมันเป็นยังไง โอเค เราสู้กับแอลฟาก็จะน่าเบื่อกันไปใช่ไหมเราเปลี่ยนตัวบ้างแล้วกัน เราเป็น Mark ที่สองแล้วนะ หมายถึงตัวที่สองนะครับหรืออะไร Mark วัน เรนไทบราย สัตว์ประหลาดไคดอน มาเลย โยโฮย
観客の皆様がじっと。
ไม่ได้แดกพี่ ไม่ได้แดกพี่เช่นเคย หัวเราะทำไม สะใจเหรอ
真の叫びをもっと今だ、
สปาร์ตันเลส
クライマックス。
ใครมา
どこへ逃げるつもり？これで終幕。この茶番劇、楽しめた？
โอ้มันตายมันตายเลยวะ กูเล่นง่ายเกินไปใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ไม่ต้องอะไรเยอะหรอกเนาะ มันก็มันเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นเป็นแค่เป็นแค่การเปลี่ยนชุดเอาเว้ย ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนหาเลยนะ Mark สาม ต้องเรียกว่า phase ที่สามสินะ phase ที่สามเหมือนกับเอโวรูโต เอโวโต เอโวโตในมาไรเดอร์บิวอะ <laughs> เคยดูหรือเปล่า
道具をどう使うのか見せてもらおう。
มาร์คจบแล้ว ผมไม่รู้ว่า monster มันจะกระจอกขนาดนั้นเว้ย ให้เดาไอ้หมอนี่อาจจะพอๆกันนะ อ๋อมันเราเราไว้นั่นไว้ดีกว่าเล่นไม่ได้ เหมือนว่าเราต้องเล่นให้ผ่านนะครับ ต้องเล่นให้ผ่านเลย ต้องเล่นให้ผ่านเลย เพื่อความชัวร์ มอเตอร์หุ่นเหล็ก มาเจอกันเลย
観客の皆様がじっと見てるよ。
มันใช้ คิว ที อี ไม่ได้จริงเหรอวะ เออ
むやみにもがく虫けらに刃の上で舞い上がる。だからこの程度。
โว้ โว้
あら、あら、
เปิดอันติ
私がコーダを固めてあげましょう。
ใช้อันติไม่ได้เว้ย
真の叫びを今だ。
สปาร์ตันเลส ใครมากเกิน โอ้มันเปลี่ยนร่าง เขียววิ่ง
どこへ逃げる
ใช้ คิว ที อี ยังไงวะ
観客の皆様がじっと見てるよ。これで終幕。この茶番劇楽しめた？
เป็นอย่างที่ผมคิดไหม ว่าการใช้ คิว ที อี มันต้องเล่นตัว มันต้องใช้ตัวนี้ ทำมาก่อนอื่นแค่ระดับสามก็พอแล้ว เล่นหาแตกระดับสี่ก็ตายดิ <laughs> มันโหดเกินไปเกินคำบรรยาย อืม โอ้ย จะใช้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ มาล่องหนอย่างนี้เลย
一掃してやりましょう。
ต้องใช้ถ้าไม่ตายของไอ้หมอนี่อย่างเดียวเลยเหรอวะ ใช้ คิว ที อี ไม่ได้เลย เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว อ๋อโอเคชัดเจนชัดเจน ได้แล้วนะครับประมาณนี้มันออกมาแล้วมันก็ไปยิงปืนรัวๆเลย ปัญหาใหญ่ในตอนนี้ก็คือ สามตัวที่เหลือมันมีชุดไหมอยากดูชุดอ่ะ โอ้มีอันนี้มีสองชุดนะครับ อันนี้มีกี่ชุด อันนี้มีชุดเดียว อันนี้ล่ะ อันนี้มีสองชุดเฮ้ยทำไมตัวนี้มีชุดเดียววะ อ๋อไม่ได้อัพเลเวลมัน อ่าอัพไปสุดเลยไหม โอ้ได้แค่นี้เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปเยอะไป โอเคอัพเลเวลไป จะได้ชุดหรือยังอ่ะ มันต้องปลดชุดยังไงวะ ใช้การปลดชุดแน่เหรอวะเนี่ย พลังอยู่ที่สองหมื่นเก้าแปดหมื่น สองหมื่นหก สองหมื่นหกเหรอ สองหมื่นหกยังไม่ได้เหรอเนี่ย <coughs> โอเคมันน่ามันน่าจะใช้ชุดไม่ได้มั้ง เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปทำเองแล้วกัน ตัวที่เหลือคงต้องพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันพลังงานไม่พอเล่นนะครับ
もっと早くあんたに出会いた。
คงต้องพักไว้ยาวๆเลย อีกแค่สามตัวเองนะครับ แต่มันมีสองชุด
人間はいろんな物語の中で
มันใช้พลังงานอาจใช้เวลานานหน่อยนะครับ
こんな無駄な幻想を抱いてる。でも
พลังงานก็หมดแม่งเหี้ย
ふさわしい場面ならそんな無駄なセリフを口にしてしまう。例えば今この瞬間。
ไอ้หมอนี่ก็พูดนานๆโอ้ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ